And her gold is not in her.
เป็นเสี่ยแสดงว่ารวยแน่ๆ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้รวย ยังไม่ได้รวย กำลังจะอยากจะรวย แต่ว่าไม่รู้จะรวย <laughs> งานเงินก็ไม่มี มีค่ะ มีทุกวัน เดินสายนะคะ เจอกันได้ แล้วก็ไปรายการต่างๆต่างๆ หัวเราะอร่อยมาก แน่นอนครับ <laughs> พี่โมมีแผนจะไปต่อค่ายไหนไหมเออ ถ้าค่ายไหนสนใจก็ <laughs> บ้าบอ คือไม่รู้ ไม่รู้สิ แต่ว่าถ้าหลังแก๊สไปแล้วกัน ทุกคนอาจจะแบบอยากรู้หัวข้อนี้ใช่ไหมว่าแบบหลังแก๊สไปทำอะไร คือวัยหลังแก๊สอยากที่จะทำแบบธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีความใฝ่ฝันว่าเออ ก็อยากเป็นแบบศิลปินบ้าง อ่ะเบาไปแล้วเพลง ก็มีความอยากเป็นศิลปินเหมือนกัน แล้วก็อยากทำธุรกิจด้วย ตามจริงคือไม่ได้อยากอยู่วงการบันเทิงแบบขนาดนั้น แบบไม่ได้อยากเป็นดาราอะไรอย่างงี้ อยากเป็นแบบ อยากเป็นแค่ศิลปินที่แบบว่า ถ้าว่างก็จะทำเพลงอะไรอย่างงี้ แล้วก็จะทำ YouTube ด้วย เพราะว่าชอบ ชอบดู YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ใช่ ก็คือทำอะไรก็ได้ที่แบบมีเงิน <laughs> ไม่ว่าจะเป็นขายของ ขายของ เล่น YouTube เล่น YouTube ทำ YouTube ทำเพลงอะไรอย่างงี้ ใช่ แต่ว่าถ้าแบบ ก็แอบดู ก็แอบคิดว่าเออค่ายไหนอะไรอย่างงี้ เราจะมาพูดกันในนี้เลยใช่ไหม ใช่ แต่ว่าก็คง ก็คงจะอยู่ในโซเชียลแหละ เพราะว่าคงไม่ได้แบบหายหน้าหายตาไป อะไรประมาณนั้น ต่อสัญญาไหมน่าจะ ตามจริงอะอยากออกไปทำอะไรที่มันแบบกว้างขวางกว่านี้ อะไรอย่างนี้แบบ ใช่ เพราะว่าอยู่ที่นี่ก็น่าจะแบบ ถ้าต่อก็คงอยากที่จะต่อเป็นแบบบริษัทหรือว่าอะไร แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เป็น บี เอ็น เค แล้วอะไรอย่างนี้ ใช่ แต่ว่าก็คงจะทำงานอะไรที่แบบนอกเหนือจากนั้นอะไรอย่างนี้ ทำ cover เพลงที่เห็นก็คงจะเป็นแบบไลฟ์สไตล์ คืออยากจะแบบเป็น beauty blogger ด้วยนะจริงๆแล้ว เพราะว่า เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองอ่ะน่าจะเด่นในเรื่องเสื้อผ้าแฟชั่น แต่งหน้า อาจจะแบบไม่ได้มีความรู้อะไรมาก แต่ว่า แต่ว่าชอบนะคะ ทำในสิ่งที่แบบรักอะไรอย่างนี้ แล้วก็อาจจะแบบความรู้ของเราเล็กน้อยนี่อาจจะแบบสร้างทำให้คนรู้ความแบบว่ายังไง แบบว่าความรู้เราอาจจะส่งต่อยอดให้กับคนอื่นได้บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ <laughs> ไม่อยากให้ถึงวันนั้นเลย ตามจริงมันไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคน มันแค่แบบอาจจะไม่ได้ทำหน้าที่ของแบบ BNK ประเทศแล้ว แต่ว่าเห็นมันไหม มันก็ยังเห็นอยู่อะไรอย่างงี้ มันไม่ใช่แบบว่าฉันจะหายออกจากโลกนี้ ฉันจะไปอยู่ในโลกนี้แล้วอะไรอย่างงี้ เอาจริงดี ไม่ เอา เอาจริงมันก็อาจจะแบบสนุกกว่าด้วยนะ เพราะว่า เพราะว่าอาจจะได้ทำอะไรหลากหลายที่แบบเราอยากทำอะไรอย่างเงี้ย สร้างแบรนด์เครื่องสำอางเองนะ มีเพื่อนทำแล้วติดตลาด อะไรนะ ติดตลาดไปแล้ว อืม อยากทำทุกอย่างเลย อยากทำเสื้อผ้า อยากทำอะไรอย่างงี้ บลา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  ได้เลยค่ะ ทำแบรนด์ตัวเองเลย ใช่ใช่ใช่ ก็คืออยากทำแบรนด์ตัวเองนะ อาจจะไม่ใช่เครื่องสำอางหรอก เพราะว่าเครื่องสำอางมันค่อนข้างที่จะแบบละเอียดอ่อนนะฮะ กลัวทำได้ไม่ดี <laughs> แล้วก็เอาอะไรที่มันเป็นแบบ เสื้อผ้าที่พอที่จะแบบออกแบบได้ในสิ่งที่ชอบ <laughs> ได้เลยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่สนับสนุนนะครับ <laughs> เพลงเศร้าไปอีกเออใช่ไหมเนี่ยไม่มีโอกาสได้จับมือเลย โอ้โห ออกไปก็จับมือได้ ให้จับผมด้วยอะ ให้จับหน้าด้วย <laughs> อย่านะ เดี๋ยวเดินมาตบหน้าฉันไม่ได้นะ <laughs> ก็ก็เจอกันได้ทุกคน ไม่ใช่ว่างานจับมือมันจะมีแค่เบียนกีนะ เจอกันมันก็สามารถเดท shake hand ใช่ไหมล่ะ เขาเรียกอะไรนะ ก็เป็นคนปกติอะทุกคน <laughs> ข้าวไข่เจียวเหรอคะ ข้าวไข่เจียว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โอ้โห พูดเลยว่า ตามจริงขี้เกียจสั่งมากๆเลย <laughs> เพราะว่าขี้เกียจเดินลงไป ก็น่าสนใจนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเรา วันนี้ตื่นกี่โมงครับ วันนี้ตื่นสิบเอ็ดโมงนะฮะ <laughs> สัญญาแล้วนะจะขอจับผม จับระวังนะแบบจับแล้วแบบ หลุดออกมา <laughs> ติดออกมาไม่ดีนะ ไม่ได้นะ ออกปุ๊บวิ่งไปก่อนนะ <laughs> อนุญาตก่อน อยู่ดี อ้าว อยากกอดก่อนเลยอะ ตกใจนะฮะ สิทธิเสรีภาพ <laughs> เกี่ยวปะงั้นขอถ่าย two shot นอกสถานได้เลย แบกชุดมาถ่ายเลย แต่ว่ามีข้อแม้นะแบบว่าถ่ายคนหนึ่งเนี่ยก็คิดสักสิบล้าน <laughs> มีไม่ถึงสิบล้านก็ไม่เป็นไร <laughs> ให้ผ่อน <laughs> อยากขอลายเซ็นเธอกำลังมีความคิดว่าอยากได้ลายเซ็นใหม่เพราะว่าลายเซ็นนี้มันก็สี่ปีแล้วเนาะมันก็จะมีความแบบเด็กๆหน่อย แต่ว่าเราก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วถ้าแบบไม่มีนามสกุลอันนี้ใช่ไหมก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูอีกทีนะคะ อันนี้อาจจะไม่ใช่แบบว่าสิ่งที่จะเป็นในอนาคตอาจจะแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปก็ยังไม่มีขายคาดเดาได้นะคะ โอเค ไปดีกว่าทุกคน เดี๋ยวไปสั่งข้าวก่อน เดี๋ยวจะเกินสามทุ่มจะสั่งไม่ได้นะคะ ที่บ้านมีแมวสองตัว ตัวผู้มันชอบหนี ส่วนตัวพี่อ่ะมันชอบหนู <laughs>
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.